กลับมาพบกันต่อนะคะกับ Motoring on Air ค่ะในช่วงของ guru car นะคะก่อนที่จะไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจ อย่าลืมค่ะคุณผู้ชมคะฝากกันเอาไว้สำหรับเว็บไซต์รายการของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โมเตอริ่งออนแอร์ นะคะคุณผู้ชมก็เข้าไปติดตามรายละเอียดต่างๆนะคะในนั้นได้นะคะ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมบางทีก็กดไลค์กดแชร์เรามีของรางวัลมอบให้ด้วย
อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับหมวกกับโน้ตบุ๊ก
ใช่ค่ะ ค่ะไม่ใช่อ๋อโน้ตบุ๊กเหรอเออก็โน้ตบุ๊กไม่คือโน้ตบุ๊กใน
โน้ตบุ๊ก
image คือแบบโน้ตบุ๊ก
อ่า
เออ
อันนี้ก็โน้ตบุ๊กไงสมุดจดตรงตรงตัวเออมาเป็นเซตอย่างเงี้ยนะครับอ่า
สมุดจด แหม คุณความไม่ฉัน
เดี๋ยวค่อยไปกดไลค์กดแชร์กันได้
จินตนาการไปในทิศทางอื่นอ่ะ
นะครับ
โอเควันนี้เป็นเรื่องราวหลังท่องเที่ยวสงกรานต์นะคุณจะพาไปเช็ครถกัน
อ๋อใช่ก่อนเดินทางเนี่ยก็เช็คกันมาแล้ว
ค่ะ
นะครับทั้งรถทั้งคนกลับมาเนี่ยบางทีก็ยังเช็คซ้ำหน่อยก็ดี
อืม
นะครับเพราะเดินทางไกลมา
ค่ะ
แต่จริงๆมันไม่ไม่ซีเรียสขนาดนั้นหรอกอ่าประมาณว่าเอ่อเห็นจริงเขาเพิ่งเปิดอย่างเป็นทางการด้วยซ้ำนะครับสำหรับ
อืม ค่ะ
ศูนย์บริการ Fast Fit หรือว่า Quick Service แล้วแต่จะเรียกนะครับแบบศูนย์ดูแล
อืม ค่ะ
รักษาแบบแบบเร่งด่วน
อ่า
ที่ทุกวันนี้มีทั่วกรุงเทพไปหมดทั่วประเทศไปหมด
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่ก็เป็นเจ้าใหม่อีกเจ้าหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดู
อือหือ
รายละเอียดกันนะครับแล้วบรรยากาศเนี่ย
อ่า
คืออย่างที่เรียนตอนเบรกแรกผมไม่ได้ไปญี่ปุ่นแล้วครับ
ค่ะ ดิฉันก็คิดอยู่ว่าแบบว่าไปตอนไหนหรออย่างนี้
แต่เขาเขาธีมเขาญี่ปุ่นเลยนะครับจริงๆมันมันเป็น
ค่ะ
community mall ทั้ง community mall ด้วยนะครับส่วน
อือหืออือ หือ ค่ะ
Fast Fit อันเนี้ย
ค่ะ
ก็เป็นลิขสิทธิ์
อือหือ
ของญี่ปุ่นเขา
ของญี่ปุ่นก็คือยกมาเลย
อ่าแล้วก็มาลงทุนอ่าแล้วก็มาลงทุน
อ่า
ที่เมืองไทย
งั้นเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าคุณโก้พาไปเที่ยวญี่ปุ่นในเมืองไทยเป็นยังไงค่ะเชิญค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับเห็นบรรยากาศแบบนี้นี่ผมไม่ได้อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ผมกำลังพาคุณผู้ชมนะครับมาทำความรู้จักกับศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจรนะครับน้องใหม่ เจมส์ ชอปนะครับซึ่งเป็นธุรกิจจากประเทศญี่ปุ่นวันนี้นะครับมาลงหลักปักฐานที่เมืองไทยแล้วนะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรอยู่ที่ไหนนะครับแล้วน่าเข้ามาใช้บริการหรือเปล่าครับตามผมมาเลย พี่เอสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ครับครับ
ผมอยู่กับพี่เอนะครับ กิติมาสุทัศน์ณอยุธยาครับ ที่ปรึกษาโครงการเจมส์ ชอป พี่เอครับ โอ้โหเดิน
ครับ
ผ่านมานึกว่าอยู่ประเทศญี่ปุ่น
ครับ
อลังการทันสมัยการตกแต่ง decorate นี่โอ้โห เป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะครับ
ใช่ครับ
ที่มาที่ไปของเจมส์ ชอปก่อนมันเป็นเป็นธุรกิจอะไรทำอะไรบ้างครับ
ครับ ต้องบอกว่า mall นี้ทั้ง mall เนี่ยเป็น Japanese style นะครับ
ครับ
ร้าน James Shop เนี่ยเป็นร้าน Fast Fit Service Center นะครับที่ให้บริการรถยนต์แบบแบบด่วนเนี่ยนะครับในประเทศญี่ปุ่นชื่อดังมากนะครับ เป็นบริษัทในเครือ Toyota Motor Corporation ของประเทศญี่ปุ่นนะครับสาขานี้เป็นสาขาแรกที่ออกมานอกประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เป็นสาขาแรกที่อยู่ในประเทศไทย
อืม ครับ
นะครับซึ่งร้าน James Shop ที่อยู่เนี่ยนะครับเป็นการร่วมทุนนะครับระหว่างทางบริษัท Tactic Corporation ซึ่งเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ Fast Fit Chain Store
ครับ
James Shop ในประเทศญี่ปุ่น กับกลุ่ม ที บี เอ็น Group ซึ่งมี Toyota ที บี เอ็น แล้วก็มี The Paseo Shopping Mall ทั้ง สามสี่ แห่งนะครับ
ครับ
Joint Venture ด้วยกันนะครับจัดตั้งเป็นบริษัทชื่อ ที แท็ก Corporation
ที แท็ก Corporation
นะครับซึ่งเป็นเจ้าของร้าน James Shop แห่งนี้ ซึ่งเป็นแห่งแรก ร้านนี้มีชื่อว่า
ครับ
James at paseo park
ตอนเอ่อที่เรายืนอยู่นี่อยู่ตรงไหนครับ
ครับ ครับ ตอนนี้อยู่ริมถนนกาญจนาภิเษกติดกับสมาคมชาวปากใต้นะครับ
ครับ
ระหว่างบรมราชชนนีกับถนนเพชรเกษม
อันนี้ยังเป็นแห่งแรกและยังเป็นแห่งเดียวอยู่
เป็นแห่งแรก ยังเป็นแห่งเดียวครับ
เอาชัดเจนเลยดีกว่าเด่นๆเลยดีกว่าทำไมผมต้องมา
ครับ ครับ
เข้ามารับบริการที่เจมส์
ครับ
ชอปหรือมี
ครับ
ข้อแตกต่างกับ Quick Service อื่นๆยังไงครับ
ครับ จริงๆจะบอกว่าสินค้าที่ให้บริการเนี่ยนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ ก็มียาง มีแบตเตอรี่นะครับ มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ที่เพิ่มมาที่แตกต่างจาก Fast Fit ทั่วไปก็จะมีบริการ car spa เคลือบแก้วนะครับ ล้างรถ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
ครับ
Wash and Wax ในขั้นตอนเดียวนะครับ แล้วก็ที่เราจุดเด่นของเราคือการให้บริการแบบ Japanese Quality Style นะครับ
เป็นยังไงครับ
ก็คือการให้บริการที่เอาใจใส่ลูกค้าเสมือนว่านี่เป็นรถของเรา
โอ้แน่นอนไปที่ญี่ปุ่นนี่
ครับ ครับ
จุดเด่นๆของประเทศญี่ปุ่นคือเรื่องการบริการ
ครับ ถูกครับ
โอ้ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร
ครับ
อ่าหรือเกี่ยวกับธุรกิจรถยนต์ก็ดีการบริการที่เป็นอันดับหนึ่งเลย
ครับ ครับ ถูกครับแล้วก็ความความประณีตฝีมือนะครับ
อันนี้เราก็ อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ skill ในการซ่อมแซมเนี่ย เรา Import ช่างมาจากประเทศญี่ปุ่นเลย
ครับแสดงว่ามีมี
ครับ
ช่างใหญ่ญี่ปุ่นอยู่ประจำที่นี่ด้วย
ถูก ถูกครับถูกครับ
อืม
ทุกวันครับ
แล้วเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือบ้างช่องซ่อม
ครับ ครับ
เอ่อ facility ต่างๆของศูนย์บริการแห่งนี้ครับ
ครับ ก็ พื้นที่ทั้งหมด พื้นที่ใช้สอยเนี่ยประมาณสัก หนึ่งพัน กับเก้าสิบสี่ ตารางเมตรนะครับ ก็แบ่งเป็นส่วนของ Quick Service สัก หก bay
ครับ
นะครับ พร้อมเครื่องมือทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อ เครื่องถอดยางเปลี่ยนยางนะครับ เครื่อง balance tire balance แล้วก็พวกอุปกรณ์ฮอยเคยท่อลมต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าได้มาตรฐาน
ครับ
ศูนย์บริการรถยนต์เลยนะครับ แล้วก็ หก bay แบ่งเป็นศูนย์บริการ Quick Fit อีก หก bay แบ่งเป็นเรื่องของ Car Wash นะครับ ซึ่ง Car Wash นี่ก็มีส่วนล้างรถ สอง bay ส่วนเช็ดแห้ง สี่ bay แล้วก็จะมีห้องเคลือบแก้วติดแอร์อีกหนึ่งห้อง
ครับ
ครับ ครับ พื้นที่ทั้งหมดนี่รองรับรถได้ประมาณวันละร้อยคัน
วันละหนึ่งร้อยคัน
ครับ ครับ คือสิ่งที่ได้รับคำชมจากลูกค้ามากนะครับก็คือว่าก่อนที่จะขายสินค้าทุกชิ้นเนี่ยนะครับไม่มีการยัดเยียดนะที่ร้านนี้นะครับให้ข้อมูลก่อนว่า
ครับ
รถของท่านเนี่ยเหมาะสมที่จะใช้กับผลิตภัณฑ์ชนิดใดยก
อืม
ตัวอย่างเช่นยางรถยนต์เนี่ยก็จะมีรูปแบบข้อมูลทุกอย่างเลยนะครับเกี่ยวกับยางแต่ละชนิด
ครับ
ให้เหมาะสมกับการขับขี่ของลูกค้าเพราะว่าเรามีหลายแบรนด์แต่ละแบรนด์ก็ยังมีหลายดอกนะครับเรื่องไซส์ไม่ไม่ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าไซส์มันจะถูก
อืม
fix ด้วยขนาดของล้อนะครับ
ครับ
แต่เรื่องรูปแบบแล้วก็สมรรถนะของยางเนี่ยมันจะต้องเป็นไปตามความต้องการลูกค้าเพราะนั้นร้านเราก็จะให้ข้อมูลเลยว่า รูปแบบไหนเหมาะสมกับการขับขี่อย่างไร
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ ข้อมูลต่างๆนะครับเช่น เรื่องของดอกยางเนี่ยดูยังไงถึงจะรู้ว่ายางเราสึกหมดแล้วเนี่ย
อืม
มันมีสัญลักษณ์อะไรบอกไหมก็เป็นคล้ายๆ information บอกว่าเออถ้ายางมันสึกจนถึงเขาเรียกสะพานยางนะครับ
ครับ
tread wear indicator เนี่ยสมควรเปลี่ยนแล้ว
คือไม่ใช่สักแต่ว่าเข้ามาแล้วเปลี่ยนซ่อมจ่ายตังค์อย่างเดียว
คือถ้ายางมันยังไม่หมดอายุเราก็ยังไม่แนะนำให้เปลี่ยนแต่ถ้ามันหมดอายุแล้วสมควรเปลี่ยนเราก็จะแนะนำร้านเราเนี่ยออกแบบถ้าจะเห็นเป็นสีชมพูนะครับทำไมไม่เป็นสีชมพูเพราะว่าจาก
ครับ ครับ
research มาเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรถยนต์ แล้วก็ไอ้ครั้นจะเข้าไปตามอู่ข้างถนนก็ไม่แน่ใจว่าได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องหรือเปล่า
ใช่ใช่
เพราะนั้นเราก็เหมือนว่าเออเป็นสีสันที่ดูแลแล้วมันนุ่มนวลแล้วก็ เชื้อเชิญให้สุภาพสตรีมาคนเดียวก็ได้นะครับเรามีเจ้าหน้าที่ดูแลนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลทุกอย่างตรงไปตรงมา
ให้ความรู้ด้วย
ถูกต้องครับ
เอ่อข้อมูลที่ถูกต้องแล้วท่านก็ตัดสินใจเอา
ครับ ครับครับ
ว่าจะใช้ไม่ใช้อะไรยังไง
ครับครับก็ถือว่าเป็น informative retail store นะครับให้ข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจซื้อครับ
ครับ ครับ ดูมีความน่าสนใจมากครับพี่แล้วเรื่องค่าบริการเรื่องราคาโอ้โหบางคนเห็นตกแต่งขนาดนี้มาจากญี่ปุ่นขนาดนี้แพงไหมครับ
ครับ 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 ต้องบอกว่า positioning ไว้นะครับเวลาเราวางตำแหน่งของเราเนี่ยแน่นอน Fast Fit เนี่ยรถใหม่เอี่ยมคงไม่เข้ามาเพราะว่ายังมี warranty
ครับ
นะครับก็จะเข้าตามศูนย์บริการครับ เราจะมองที่รถที่หมด warranty แล้วนะครับถ้าเปรียบเทียบราคาเนี่ยเราอยู่ในห้างการจราจรสะดวกนะครับทิ้งรถไว้กับเราได้ด้วยความมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยด้วยด้วยการบริการของของลูกค้าเราจากนั้นท่านเชิญเดินเล่นใน shopping mall ทานข้าวไปแบงก์ไปธนาคารช้อปปิ้งไปซุปเปอร์มาร์เก็ตเสร็จมารถสะอาดเอี่ยมเรียบร้อยทุกประการนะครับตำแหน่งราคาสินค้าเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นสินค้าที่มี Product หลากหลายนะครับ
ครับ
ถ้าเทียบแล้วอย่างนี้ครับเราอยู่ตรงกลางระหว่างร้าน ริมถนนแล้วกัน
ครับอู่บ้านๆเนี่ยอ่า
นะครับกับศูนย์บริการครับ ระหว่างอู่บ้านๆกับศูนย์บริการรถยนต์เราจะอยู่ตรงกลางนะครับแต่การให้บริการในรูปแบบเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยผมว่ามาตรฐานเท่าเทียมกัน
ครับ ครับ
ครับช่วงนี้พิเศษมากเลยครับก็ช่วงเปิดดำเนินการใหม่ๆเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นออกมาให้ลูกค้าได้ได้ใช้บริการกันมากหลายหลายรายการด้วยกัน
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นนะที่คนไทยชอบมากเลยซื้อยางสามเส้นแถมหนึ่งเส้น
อ่านี่ก็มี
นะครับครับ ซื้อโช้คหนึ่งหนึ่งต้นแถมหนึ่งต้นหนึ่งตัวแถมหนึ่งตัว
ครับ
นะครับล้างรถลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่เดือนเพราะแต่ละเดือนแต่ละช่วงเวลาก็จะผลัดเปลี่ยนกันไป
ครับ
นะครับจะมีโปรโมชั่นหลากหลายของแจกของแถมมาจากญี่ปุ่นให้ลูกค้าได้เอาไปเป็นที่ระลึกหลายอย่าง
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับมาทดลองใช้บริการกันได้นะครับเจมส์
ครับ
ชอปครับสาขาแรกนะครับที่ถนนกาญจนาภิเษกข้างๆสมาคมชาวปากใต้นี่นะครับวันนี้ขอบคุณพี่เอครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้โหฮันยองอาเซโย
แปลว่าอะไร
ไม่รู้
นั่นมันเกาหลี
เอาเหรอ อ่ะงั้นก็ไซโยนาระ
bye bye โอ้ ก็อยู่ตรงริมถนนกาญจนาภิเษก
ค่ะ
นะครับก็ศูนย์การค้าก็อยู่ในโซนของของศูนย์การค้านั่นแหละนะครับแล้วก็มีเจมส์ ชอป
อืม
เป็นส่วนหนึ่งอยู่นะครับก็ถ้าคนรุ่นเก่านี่จะเข้าใจง่ายๆคืออยู่ข้างสมาคมชาวปากใต้
อ๋อ
อ่าสมมุติมาจากเส้นบรมราชชนนีใช่ไหมครับเลี้ยวซ้ายกาญจนาภิเษก
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
กับรถเกือกมาแรกเลย
อืม
กับรถเสร็จอยู่ซ้ายมือเลย
ถ้าไม่ได้ไปซื้อของไปเดินเล่นได้
โอ้โหมีครบครับคือเขาเป็นแนวคิดของของผู้บริหารเขาอยู่แล้วว่า
ค่ะ
มาที่เดียวเนี่ยจบ
ต้องให้ได้ครบ
สมมติเอารถมาดูแลรักษาใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ทิ้งไว้
อ่ะ
คุณก็ไป
เดินเล่น
เดินเล่นทำธุรกรรมทางการเงิน
ค่ะ
ช้อปปิ้ง
อ่าฮะ
นะครับซื้อของกินข้าว
กินข้าว
อะไรเงี้ยกลับมารถเสร็จพอดี
อ๋อ
อ่าแล้วก็ธีมเขาก็เป็นแบบชูว่ามาตรฐาน
ค่ะ
ระดับญี่ปุ่น
เออ
นะครับ
ดูดีน่าสนใจนะคะ
ลองไปใช้บริการกันได้ครับสำหรับเจมส์
ค่ะ
ชอปครับ
อ่ะก็อยู่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกนะคะใครที่บ้านอยู่แถวนั้นละแวกนั้นเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วแหละ
ครับ ครับ
นะคะก็หาไม่ยากนะคะช่วงนี้เดี๋ยวเราจะเบรกกันอีกครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมานะคะคุณโก้จะพาไป test รถ Mobilio ที่บอกว่าเอ๊ะรุ่นนี้เป็นห้าที่นั่งเราสามารถที่จะใช้ในเชิงพาณิชย์แต่ว่าจะใช้ได้อย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันค่ะ